ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับสำหรับแรกนี่ผมจะหน่อยจะมารีวิวไก่นะครับพี่น้องเด้อครับผม เป็นไก่สแตนเลสครับผมของ มีขายอยู่ร้านไฟซะหน่อยครับผมครับ ครับเป็นไก่ของค่ายเอฟแมนนะครับเด้อตัวนี้เป็น รุ่นสแตนเลสครับผมใส่ ร่างค่ายเอฟแมนครับผมหรือใส่ร่างใหม่ร่างยังก็ได้ครับผมพี่น้อง ครับ ใส่ ลูก4 มิล4 มิลครึ่งนะพี่น้องเด้อสำหรับยิงปลาครับผมพี่น้อง ครับ4 มิล4 มิลครึ่ง ครับหรือ5 มิลก็ใส่ได้ครับผมพี่น้อง ส่วนหลายก็ที่ใส่อยู่4 มิล4 มิลครึ่งแหละเนาะพี่น้องเนาะครับผม 4.2 แพงสิแล้วครับผมครับ เป็นลูกดอกครับ ลูกดอกแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อครับผมลูกดอกแบบนี้ ครับ กดแบบนี้ครับผม ครับ ราคาก็ คือเก่าครับผมมาได้ขึ้นนะพี่น้องเด้อครับผม350 บาทครับผมพี่น้องเป็นไก่สแตนเลสครับผม งานตัวนี้ครับผม มีเซฟครับผมเป็นไก่เซฟนกนะพี่น้องเด้อครับผม ครับเวลาปลดเซฟก็ดึงลงครับผมพี่น้อง นั่นขึ้นก็คือล็อกเซฟ ครับ สนใจ ไก่ตัวใดก็โทรสอบถามของเบิ้งได้พี่น้องเด้อมีครบทุกอย่างอยู่ครับผมช่วงนี้ครับผมไก่สแตนเลสตัวที่ไก่ เหล็กยิงปลาไก่เหล็กยิงหนูยิงครับผมนี่ครับผม เป็นรุ่นนี้แล้วพี่น้องเด้อครับผม เตรียมงานไว้พี่น้องเดี๋ยวจะ น้อยฮอต ปลายิงปลาน้ำแดงครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยิงกันคักอยู่ครับ แถวบ้านไปซะหน่อยก็ได้ครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้พี่น้องเด้อครับของมีครับผม ครับของมีบริขาดกระเทียมครับผมของไก่ครับผมสั่งไว้เจละลายอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสักนิดครับผมสนใจไก่ สนใจอุปกรณ์ต่างๆสำหรับเพชร หนาไม้ยิงปลาเฮาก็ โทรสอบถามเข้ามาครับผมมีครบทุกอย่างให้พี่น้องจนว่าสามารถยิงได้หมดแล้วครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำหรับครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ